ลอยน้ำไป โจรนั้นมหาโจรนั้น ยังจะมีกำลังมังชาโพธิสัตว์ร่างกายแก่แล้วมหาเศรษฐีแต่มีลูกน้องคนหนึ่งนะ เป็นผู้สนับสนุนนะ ล้อมลูกน้องนะตีทั้ง7 คน จับมัดศอกได้ ทั้ง7 รายนะ
รอห้าพร้อมภรรยาฮะ
ตัดสิน ตัดมือแล้วผูกศอกหวายแล้วก็มัดใส่แพลอยน้ำไป เขาก็ร้องไห้โวยวายกลัวตาย เนอ แล้วก็ไม่ให้อาหารเขาเขาก็ตายอยู่กลางแพกลางน้ำอย่างนี้ กรรมอันนี้แหละกำลังยัตวาเห็นทำชั่วไปโพธิสัตว์แล้วก็เสียสละ เพราะการหวงแหนทรัพย์ การหวงแหนทรัพย์นี่ไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนและบุคคลอื่นถึงเป็นประโยชน์แก่ตนฝ่ายเดียวแต่ว่าไม่เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นผู้เขาต้องการ เราจัดว่าเป็นพานในอธรรม ไม่ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรัพย์นี้จะไถ่ถอนซึ่งความตายหรือ ความชั่วของเราไม่ได้เพราะฉะนั้นควรมาทุ่มเทดูก่อนมารยาพระเท น้องหญิงผู้มีหน้าตาพระพักตร์อันเจริญ ที่จะพาสร้างโรงทานทั่วโลก เพื่อที่ทานให้ยาจกคนขอหรือบุคคลผู้เขาต้องการจะไม่ใช่ยาจกก็ตามเขายังไม่อิ่มหนำสำราญด้วยการปรารถนาทรัพย์ ใครแล้วก็ตามขอชาวพนักงานนั้นจงไขสางเงินสางทองข้าวของใดๆทั้งสิ้นเสื้อผ้าอาภรณ์หรือข้าวเปลือกข้าวสารให้เขาไป ตามความชอบใจนอกจากนั้นได้อปุรุษาพระพุทธศาสนา สร้างวัดสร้างวาหรือให้เป็นค่าอาหารแก่พระเจ้าประสงค์องค์สมณเณรในยุคนั้น ได้อิ่มหนำสราญหรืออุดมสมบูรณ์ไปด้วยปัจจัยทั้งสี่ ตามความชอบใจของสมณะ เพราะฉะนั้นมหาเศรษฐีทำอย่างนี้ตลอดถึงวันตาย กรังยัตวาแตกตายทำลายขันไปแล้วไปสู่ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เวลานั้นออกไปสู่ชั้น ดาวดึงส์เทวโลกเวลานั้นถึงการที่ จะมาเสวยชาติเป็นการเกต ที่อยู่เมืองพาราณสีบุษดีเป็นแม่ พญาสุริวงศ์องค์พุทธางคุณ เป็นโพธิสัตว์เช่นกันพ่อนั้นมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ ยังไปศึกษาตบะเดชฤทธิ์กับเจ้าพ่อฤาษี ได้มีม้าแก้วพระที่นั่งตัวหนึ่งอันเป็นม้าภาชีมณีกาบ มีมหิทธิฤทธิ์อานุภาพมาก ไม่มี สัตว์ตัวใดๆหรือจะประหักประหารยักษ์ ก็ยังได้ แม้แข้งขาแต่ละขา จะเตะหรือถีบยักษ์ก็ตายเป็นข้างละแสนละแสนไป ทำได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระชีมณี โช ตัวประเสริฐอันที่เกิดมาณวันนั้น ใน คอกม้า ตัวที่เป็นพระยาม้าอันเป็น ม้าตัวเมียเพราะฉะนั้น ม้าตัวมณีโชติชื่อว่ามณีกาบแก้วนี้ ที่เรียกว่า พระชี ตัวประเสริฐนั้นให้เป็นที่ประทับของท้าวสุริวงศ์องค์พุทธังคุณ แล้วได้ไปศึกษาวิชาการ อยู่ในบนสวรรค์บ้าง กับเพื่อน สหายชื่อว่าพระยาพุทธทองอยู่บนสวรรค์ก็เป็นที่ยกกัน พระยาพุทธทองมีอำนาจเหนือไปกว่ากุมพลไปอีก เวลานั้นก็ไปถึงยักษ์กุมพลอยู่ในสถานที่หนึ่ง ยักษ์กุมพลนั้นเป็นเม เพื่อนยักษ์อีกคือเพื่อนยักษ์ อันที่มีอำนาจคือผ่านตะวันพระยาหมีมาดีดพระยามาถึงข้าวทั้งสามนี้ก็ยังช่วยเหลือ หรือช่วยเงินช่วยทอง ช่วยสิ่งช่วยของหรือภารกิจหน้าที่ใดๆให้แก่ยักษ์กุมพลเวลานั้น ยักษ์กุมพลก็นับว่าเป็นสหายมิตรกับท้าวสุริวงศ์เป็นเพื่อนมิตรกันเพื่อร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมตายนี้ เพราะฉะนั้นในหยุดในการที่เที่ยวหรือทัศนาจร ไปในทิศฐานุทิศอาจจะเป็นเพื่อนสัตว์ยักษ์ก็ตามมนุษย์ก็ตามบุคคลผู้ดีก็ตามสุริวงศ์แต่ด้วยสมภารบารมีณการครั้งนั้นภายใน20 ปีหยุดเที่ยว ท่องเที่ยวไปในสานุทิศเพราะฉะนั้นบุษดีอันเป็นอัคชยาบรมราชินีของท้าวสุริวงศ์ที่ดำรง ในส่วน ขอบหรือเขตไข่ในสถานที่นี้ เพราะฉะนั้นก็ยังมีเสนายักษ์หรือพญายักษ์ที่สานุทิศมาสวยทองเขาเช่นกัน ถึงจุดหมายไปทางเวลานั้นบริจันทร์ พลัดพรากจากบนสวรรค์มากับพัสดาสามีโพธิสัตว์ ที่เป็นชาติเป็นเศรษฐีนั้นบัดนี้พลัดพรากจากกันไปถึงทะเลลมหรือลมใหญ่ที่เรียกว่าลมมีดอกลมมีดแถ พัดไปคนแก่และคนที่ คนละที่ละทางไปชนี้เพราะฉะนั้นจึงได้พระริจันทร์จึงตกลงสถานีกรุงเทพเข้าไปพระติสุทธิวิญญาณกับภรรยานาง ชินียักษ์ของลิมนนั้นเป็นมารดาขันต้วนกำหนดทศมาส ถอดออกมาก็เป็นหญิงที่สวยงามดีไม่ใช่เป็นยักษ์ มีรัศมีเหมือนดังนาง พระจันทร์วันเพ็ญ มีสามสีมริจันกุมารีมีชนบริวารอันที่กินนารีผีมนจะหามาให้เป็นบริวารแห่อ้อมล้อม เป็นยศบริวาร สาวกินนารีนั้นประมาณที่เป็นแสนแสนนี้ เป็นที่ประทับอยู่กับปราสาทหลังหนึ่ง ยักษ์ทั้งหลายแวดล้อมที่พักรักษาทหารยักษ์เป็นที่7 ชั้น ไม่ให้มีบุคคลผู้ใดหรือใครผู้หนึ่งผ่านเข้าไปในพระราชนิเวศหรือวังของมริจันได้เพราะกลัวลูกสาวจะติด กับชนเชื่อมนุษย์ต่าง ถิ่นหรือต่างชาติหรือต่างนามตามรูปหรือภาษา เว้นเสียแต่พระราชบิดาจะยินยอมพร้อมมอบให้กับ บุคคลผู้ใดใครผู้หนึ่งที่เห็นชอบแล้วจึงจะจัดตามประเพณีได้ดังนั้นอันนี้ยุดไว้แห่งมรีจันทร์ต่อไปจะกล่าวถึงกริเจตโพธิสัตว์แต่ยังไม่เป็นกริเจตวิญญาณที่ตกถึงเมืองพาราณสี เข้าท้องนางบุษดีผู้เป็นบรมราชินีของท้าวสุริวงศ์องค์พุทธางคุณเพราะฉะนั้น โพธิสัตว์หากว่าประทับเข้าในพระครรภ์ ของนางบุษดีทวด กำหนดทศมาส10 เดือนแล้วก็ขอดประสุติเป็นบุรุษ หน้าโสภาสง่างามมีสีวิกาย อันที่ เหมือนดังผิวทองดังนั้น โหราศาสตร์ที่ประจำสำนักของ ท้าวสุริวงศ์พญาสุริวงศ์องค์พุทธางกูลได้พระพยากรณ์ว่า สุริ ท้าว กรเจตกุมารน้อยหนอพุทธางกูลผู้บริสุทธิ์อันเกิดมาพระองค์เจ้าข้า อาจจะ มีอำนาจหรือ ในฐานะว่าครอบโลกจักรวาลที่เดียวพระเจ้าข้า ยิ่งใหญ่กว่าพระบิดาไปอีกพระเจ้าข้าแต่ว่า ชาตากรรมอย่าให้พระราชกุมารหากว่าใหญ่ขึ้นมานี้ไปเล่นคอกม้าก็แล้วกันถ้าหากว่าไปเล่นคอกม้าเมื่อไรจะสูญเสียพระราชกุมารไป ในที่เป็นนานๆปีดังนี้พระเจ้าข้าอาจมิฉะนั้นอาจจะสิ้น เสียพระชนชีวิตก็เป็นได้พระเจ้าข้า สุริวงศ์ได้ทรงฟังแห่งโหราศาสตร์ ทำนายพยากรณ์ดังนี้แก่พระราชโอรสของตนก็มียิ่งมีความเสน่หารักใคร่เป็นหนักหนา จึงทรงให้ไวยเทวาอมาตย์ข้าทหารในพระราชวัง ที่เรียกว่าพี่เลี้ยงนางนมตลอดถึงที่องครักษ์ที่พักรักษาทุกเวลา แม้ว่าใหญ่ขึ้นมาจัดที่ลูกกษัตริย์นานา ต่างชาติให้มาแวดล้อม เป็นยศบริวารเป็นหมื่นๆ ประมาณที่ได้ 20,000 ราชกุมารจะไปเล่นที่ไหนมีมหาเล็กเสด็จไปห้อมล้อมเพื่อจะตัดทานไว้ให้ราชกุมารไปเล่นคอกม้า ไม่ให้เห็นกับมาตัวประเสริฐภาชีนั้นดังโหราศาสตร์ทำนายไว้นี่เพราะฉะนั้นถ้านักถึง เวลาที่พระราชกุมารเจริญวัยหรือสังขารเติบโตใหญ่ประมาณ20 ปี เวลานั้นยังที่ขืน อำนาจของ พระบิดาว่าไม่ให้ประเรนออกมาแม้ทุกวันทุกวัน นี้พระราชวงศ์การรับตัดจำรับตัดสั่งให้พระราชโอรสจงฟังความพ่อนะ ขอให้ลูกอย่าให้เกินความพ่อก็แล้วกันดังนั้นณวันหนึ่ง เป็นจิตกวนตวายหรือในธาตุขันธ์อินทรีย์ร้อนดังอาสนยะมานขัน อย่างนี้ทำไรชีวิตไปอยู่ไม่ได้จึงหวนเข้าไปเพราะฉะนั้น แม้ว่าอามาตย์ราชกุมารติดตามทั้งหลายเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนก็ยังไม่มีอำนาจจะทัดทานห้ามได้ใครจะมาห้ามข้าได้เลยเปิดคอกม้าไป หาอาชาในตัวประเสริฐคือภาชีมณีกาบแก้วตัวนั้นเมื่อมองเห็นกระเกต ซึ่งเป็นราชวรสของพระ โพธิสัตว์ สุริยวงศ์วงพุทธังกูลแล้ว และบทสดีแล้วมาแก้วดีอกดีใจโอ้ดูก่อนกระเจตน้องชายเข้ามาหาพี่ไปชัดชิดพี่จะพูดให้ฟัง ว่าเงี้ยครับมานี่กาบแน่พูดเป็นเจรจาเป็นเหมือนดังภาษามนุษย์นะ ไม่ใช่ว่ามาปากไม่เป็น ปากเป็นแต่ตัวผู้ประเสริฐ หรือตัวประเสริฐอย่างเดียวที่เรียกว่า มณีกาบแก้วสัตว์มานี่มีอยู่สี่สัตว์นะ มาหนึ่งอัสดรหนึ่งเขาก็เรียก อัสดรแล้วก็ภาชี ภาชีแล้วก็มณีกาบแก้ว นี่ มณีกาบแก้วแล้วก็พารามหกเขาก็เรียกว่ามา ถ้าเป็นพระรามหกยิ่งใหญ่กว่า ยิ่งใหญ่กว่าภาชีมณีกาบแก้วนะครับนี่ ลักษณะที่เป็นมาประทับหรือมาตัวประเสริฐ มามีบุญญาฤทธิ์ อันเทวบุตรบริสุทธิ์มาสวยชาติมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราถึงกระเจตันพูดกลับมา ยังไง พระเจ้าพี่ พระยามา โอ้น้องเอ๋ยวันนี้ น้องจงฟังความพี่นะอย่างนี้ที่มองเห็นนะนางสวยสาวงามนั้นก็คือมารีจันทร์ ยังพระชนมายุได้14 ขวบ บัดนี้แหละเป็นลูก สุ ยักษ์อยู่ในเมืองเขมรฐานีกรุงเทพเนี่ย ยังที่พิทักษ์รักษามหายักษ์ทั้งหลายพี่จะพาไปเล่นไปไหม พอได้ยินชื่อว่ามารีจันอยู่มาได้แล้วทำให้จิตใจของกระเจต ถึงระเฮระหันเข้ากระวนกระวายถึงแทบจะว่าจะ มรณา ชีวาสิ้นชีวิตไปกระทันหันดังนั้นจึงได้ออกพระโอษฐ์ว่าโอ้พา น้องไปก็แล้วกันพระเจ้าข้ามณีโช ดังนั้น พระจึงได้ เชื่อเชิญกระเจตขึ้นบนหลังทันทีเมื่อนั้นกระเจตขึ้นขี่บนหลัง ซักซึ่งใหญ่หรือ ที่บังเหียนของม้านั้นเอามาใส่ประทับที่หลัง แล้วก็พาเพ่นออกจากคอกม้าทันทีเข้าไปสู่อากาศ พาวิ่งล้อมพระนครพาราณสี ทั้งที่สวยเทพมหาอมาตย์พระราชกุมารทั้งหลายวิ่งคืนกลัวตาย มีการร้องไห้โวยวายปริเทวนาคิดถึงกาลเกต โพธิสัตว์ พระราชกุมารกลัวพระยาสุริยวงศ์อันพระบิดาจะลงโทษ โปรด ปีทาถึงประหารชีวิต กลัวโทษอาชญาแผ่นดินดังนั้นข้าบริการทูลเมื่อได้รับคำสนองซึ่ง เทวอามาตย์หรือราชกุมารทั้งหลายสุริวงศ์จึงมีความโปรดมองเห็นพระราชโอรสของตัวนั้นอยู่บนอากาศอยู่บนหลังม้าแล้วก็ร้องสั่งพระบิดาและมารดาว่าจะไปเล่นปลาหิมพานต์สัก3 ปีพระเจ้าข้า ขอพระราชบิดาอยากวันคิดถึงยังไงขออภัยให้ข้าผู้เป็นโอรสบ้างพระเจ้าแม่บุษดีแม่บุษดีเมื่อเห็นพระราชโอรสของตนหนีไปดังนั้นวิสัญญีสลบลงทันที วยเทวะอามาตย์หรือ กำนันนารีหญิงแม่เลี้ยงนางนมทั้งหลายเอาน้ำมาเป่าจึงคืนมาและทั้งสองพระองค์มีพระกร ครวญคางเรียกร้อง ให้ปริเทวนารำไรบนแม้กระเจตพร้อมถึงสั่งคำว่าสั่งแล้วมณีโช แล้วก็ทะยานผ่านเบหาเข้ากีบเมฆมองไม่แลเห็นเลยทีเดียวทำให้ประชาชนในเมืองพาราณสีทุกแห่งทุกหนเป็น กระวนกระวายโกกระเริกวรหนทั้งที่เศร้าโศกโศกาปริเทวนาไปหมดพระนคร มีพระมหากษัตริย์สุริยวงศ์วงศ์พุทธังกุลเป็นประธานได้ทำความเศร้าโศกโศกานำพระโพธิสัตว์ณการทางนั้นนี่เป็นเช่นนี้จึงได้เราว่า เมือง ที่เขาใหญ่ที่จะปรับปรุงมาแต่ว่าการะเกดโพธิสัตว์หรือเป็นเมืองของเจ้ายักษ์พญายักษ์ ที่ชื่อว่า พิมลอันที่ครองธนีกรุงเทพนี้เป็นอย่างนี้ ครับไม่ใช่ว่าธนีกรุงเทพปัจจุบันนี้อันนี้จะ กรุงรัตนโกสินทร์
อันนี้เป็นแสนปีนะพ่อ
แสนปีไม่ใช่ละ เป็นหลายล้าน ไม่ใช่ล้านเลย
พระพุทธเจ้าองค์ที่เท่าไหร่เนี่ย
การะเกดนะ อ๋อแต่การะเกดเนี่ยเรื่องการะเกดพระเจ้าพระกุศลโธ
พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะฮะ
ที่หนึ่ง
กูสันโธ
สันโธมา
โอ้โห
อย่างนี้แหละ
พอดี